เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวย อากาศดี เหมาะอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจครับ พื้นที่หนึ่งไร่ เงียบสงบเป็นส่วนตัวนะครับ เปิดกิจการรีสอร์ทก็เหมาะครับ ใกล้เขื่อนครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยว พื้นที่หนึ่งไร่ มีบ้านพร้อมอยู่ครับ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น แล้วก็ชุดครัวด้านนอกครับ ชุดบาร์ด้วย มีสี่ห้องนอนครับ สามห้องน้ำ สองห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว แล้วก็มีระเบียงครับ ไปนั่งเล่นพักผ่อนรับลมชมวิวเย็นๆ ไฟฟ้าประปาพร้อมแน่นอน มีแอร์ มีปั๊มน้ำ อินเทอร์เน็ตเข้าถึงครับ ไม่เปลี่ยวไม่กันดาร อากาศดีมาก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดนะครับ อยู่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับ บรรยากาศดีมากเลย ที่ทำเลดีอยู่ระดับสูงครับ มองเห็นภูพานด้วย วิวธรรมชาติเงียบสงบดีมาก มีโรงเรียน อบต.โรงพยาบาล ธนาคาร ใกล้เขื่อน ใกล้ตลาดครับ พื้นที่สามารถทำเป็นรีสอร์ท ร้านอาหารเล็กๆได้ มุมพักผ่อนหย่อนใจชิลๆ ห่างจากเขื่อนแค่ แปด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ราคาเปิดวันที่ สองล้านหกแสนบาท สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ